ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุก สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาดูเสี่ยศุภชัย ถอยเข้าหน้างาน ของผมเข้าเหมือนกันไหม อันนี้มันเป็นเหล็กดำเนี่ย เหล็กต้องทาสีไหม ไม่ใช่ลงโน่นบอก
น่าจะใช่เดี๋ยวโทรถาม
ศุภชัยนะ มัดบังฝุ่นไว้ ตอนนี้หัวจะเบียดเสาอยู่แล้วนะ ตรงหัวมันดูเองได้ ไม่พอนะ ไม่พอ ชิดไม่พอนะ ค่อนข้าง อ่าทางอ่ะมันค่อนข้างกว้างอยู่ แต่ว่าตรงวงเลี้ยวหักศอกตรงเนี้ย ค่อนข้างแคบนะครับ ต้องใช้ความสามารถ <laughs> ช่วยเหลือๆนะครับ ใช้ดวงอย่างเดียวไม่ได้นะ ในของเราก็น่าจะลงที่เดิมนะ วันนี้มากันสี่คันนะฮะ ลงไปเสร็จแล้วสองคันนะ จังหวะรอต่อ สุภชัยมาแล้วนะ เบียดแล้วนะ แล้วผมให้สัญญาณมือเขานะ ทำไมให้เขามองผ่านกระจกมาเห็นผมอยู่นะ ให้สัญญาณมือนะ ดูท้ายให้นะ เขาดูหัวเอา ได้ได้ได้เลยเลย ได้อยู่ได้อยู่ คืนหัวทันไหมอ่ะ ปัญหาคือคืนหัวไม่ได้นะ ปัญหาคือคืนหัวไม่ได้เนี่ยมันได้แล้ว แต่ว่าคืนหัวไม่ได้ คืนหัวไม่ได้นะ หาจังหวะให้ได้ เอาถ้าคืนไม่ได้โยกมาอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้เอาหัวให้พ้นก่อน หางพ้นแล้ว หางพ้นแล้ว มา หางพ้นแล้ว ตั้งลำใหม่แล้ว ยืดลง เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ถอยไม่ได้ ถอยไม่ ถนัด ไม่เข้าซองก็ตั้งลำใหม่ครับ เทคนิคง่ายๆ ของตัวนี้มัดบังฝุ่นไว้นะครับ ประสบการณ์ในการเหยียบ เฮ้ยพ้นแล้ว ประสบการณ์ในการเหยียบบังฝุ่นมาแล้วนะครับ พี่ภูเราก็ คันที่ผมขับ คันเก่านั้นก็เหยียบมาแล้วนะ เหยียบที่นี่แหละ ผมผูกไว้ อย่างแคบเลยนะ ของศุภชัยก็มีอัปเดตใส่ขอบป้ายทะเบียนเพิ่มแล้วก็ ซุ้มข้างล้อนะครับแล้วก็ต้องราวบันได เข้าลูกเข้าชุดไปเลยนะครับขาวน้ำเงิน พอพอ ถ้าไปอีกเหยียบบางฝุ่นแน่ เหยียบบางฝุ่นหัวแน่ถ้าไปอีก ยกล้อเลยนะครับโอเค พาชมแค่นี้แหละครับคลิปนี้ ถอยรถนะ เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย